สวัสดีครับมาพบกับ t ีเรนเจอร์นะครับ วันนี้อยู่กันใน t ีเรนเจอร์ทัวร์นาเมนต์นะครับยังอยู่ในช่วงการแข่งขันอยู่นะ ไม่ใช่ว่ากิจกรรมยกเลิกหรือว่าแข่งจบไปแล้วนะครับ ยังอยู่ในช่วงระหว่างการแข่งขันนะครับ กิจกรรมนี้นะครับผมจะพยายามนะครับให้จบในช่วงปลายเดือนนี้ให้ได้นะซึ่งตอนนี้เนี่ยอยู่ในรอบที่คัดเลือกนะครับให้เหลือ 8 คนสุดท้ายแบบเป๊ะๆนะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผู้ชนะรวมนะครับมีทั้งหมด 15 คนฉะนั้นเนี่ยกติกาของผมเนี่ยจะต้องมีความเข้มข้นขึ้นมาอีกนิดนึงนะซึ่งตอนนี้เนี่ยผมให้ผู้เล่นนะครับใช้ Ranger เพียงแค่ 3 ตัวเท่านั้นนะ ห้ามใช้ธาตุแสงธาตุมืดแล้วก็ตัวบินนะครับ เดิมเนี่ยให้ใช้ไอเทมแบบสบายๆเลยนะ แต่ตอนนี้นะครับจะให้พกไอเทมนะครับแค่ 2 อย่างเท่านั้นนะ เลือกมาเลยครับ เลือกติดตัวมาเลย 2 อย่างนะ อยู่ที่ว่าอยากจะใช้อะไรนะครับ หลักๆนี่ก็จะเป็น น้ำแข็งนะครับ อมตะแล้วก็พายุนะ ให้เลือกติดตัวมาแค่ 2 อย่างเท่านั้นนะ เรียกได้ว่าวัดใจกันเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยต้องคัดให้เหลือเพียงแค่ 8 คนสุดท้ายแบบเป๊ะๆแล้วนะครับ วันนี้นะครับก็ให้เพื่อนๆครับที่อยากจะร่วมเล่นกิจกรรม ยังไม่ได้ให้ทายในรอบนี้นะ ให้มาส่องทีมกันคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวรอบหน้าเนี่ย8 คนสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวนะครับ คนที่เข้ารอบ 8 คนสุดท้ายให้ดูทีมให้ดูเกียร์กันเลยนะครับว่าคิดว่าใครจะได้เป็นแชมป์ในรายการนี้นะครับ บอกเลยว่าเงินรางวัลเนี่ยพุ่งสูงขึ้นเป็น 2,000 บาทแล้วนะ อันนี้คือแค่รอบทายผลแชมป์นะครับ ยังไม่รวมการแข่งนะ 2,000 บาทนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่ามีสปอนเซอร์เข้านะ โอ้อันนี้ต้องกราบขอบคุณจริงๆนะครับ ซึ่ง 2,000 บาทในรอบทายผลแชมป์เนี่ยไม่ได้ทายรอบนี้นะ เน้นย้ำนะครับ เดี๋ยวไปทายรอบหน้า 8 คนนะครับ เดี๋ยวมีคลิปหนึ่งนะ รีวิว 8 คนสุดท้ายนะ ผมว่าน่าจะแจก สัก 20 คน ผมจะได้ไม่เหนื่อยด้วย มันจะได้แบบจบไวๆนะ 20 คนครับ แจกเป็นคนละ 100 บาทนะครับเดี๋ยวมาบอกสปอนเซอร์กันสักนิดนึงนะ คือมี 2 ท่านเนี่ยเขาไม่ประสงค์จะออกนามนะครับแต่ว่ามีอีกท่านหนึ่งเนี่ยผมขอให้เขาเนี่ยออกนามนะก็คือพี่เป้นะครับ ดูพี่เป้กันสักนิดนึงกราบขอบคุณครับพี่เป้คือพี่เป้เนี่ยก็ แข่งขันอยู่ในกลุ่มนะครับ แล้วก็เห็นว่าการแข่งขันเนี่ยค่อนข้างจะแบบว่า โอ้โหดุเดือดอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าในกลุ่มนี่คือคุยกันแบบว่าสมานฉันท์มากๆเลยทีเดียว มีการแชร์การจัดตัวการใส่เกียร์เทคนิคต่างๆนะครับอันนี้พี่เป้นะครับกราบขอบคุณจริงนะพี่เป้เนี่ย สนับสนุนนะครับเงินรางวัลมาอีก 1,100 บาทนะครับสมทบกับฝั่งแข่งขันเงินรางวัลที่ผมจะให้อยู่ก็ยังให้อยู่เหมือนเดิมนะ เดิมผมให้ 1,100 บาทนะครับในฝั่งแข่งขันนะครับพี่เป้ให้มาอีก 1,100 ครับและมีสปอนเซอร์มาอีก 2 ท่านรวมนะครับอีก 2,500 บาท ซึ่ง2,500 บาทเนี่ยเอามาลงฝั่งทายผลนะครับ 1,700 นะแล้วก็อีกเท่าไหร่อ่ะ อีก800นะครับไปลงในส่วนของแข่งขันนะฉะนั้นเนี่ยเงินรางวัลรวมนะครับในการแข่งขัน 3,000 บาทนะครับทายผลแชมป์อีก 2,000 บาทโอ้โหเรียกได้ว่าเงินสะพัดเลยทีเดียวอ่ะกราบขอบคุณพี่เป้อีกหนึ่งครั้งนะ ที่เห็นนะครับความตั้งใจของแต่ละคนนะแล้วก็อยากจะให้กิจกรรมคึกคักขึ้นมาสักนิดหนึ่งนะครับโอเคเดี๋ยวเข้าไปดูกันนิดนึงคือ Ranger ที่ผมใช้ในเกมตั้งรับเนี่ยผมใช้4ตัวนะเป็น 3 vs 4นะครับซึ่งผมใช้4ตัวตามนี้เลย ใช้เป็นคิริวนะครับ นี่ตามนี้นะครับเจสสิก้านะผู้ที่นะครับไป เรียกว่าอะไรเขย่าบัลลังก์นะครับของโคนี่มาเทสึไปดูคลิปเมื่อวานกันได้นะครับว่ามันเนี่ยสู้โคนี่มาเทสึแล้วเป็นยังไงบ้างซารี่หน้าไม้นะครับแล้วก็บอสจระเข้นะครับก็เป็น ID 3ของผมนะซึ่งเป็นสายฟรีนะครับ อันนี้คือบอกไปแล้วนะว่าเป็นสายฟรีจริงๆนะครับมีประวัติ เล่าเป็นคลิปเรียบร้อยเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันสักนิดนึงนะครับอ่ะเดี๋ยวผมไล่จากข้างบนลงล่างแล้วกันนะ อ่ะคุณพิงกี้นะครับคือ Ranger ใช้3ตัวนะครับผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะใช้ตัวอะไรกันบ้างนะครับนี่คุณพิงกี้นะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูกัน คร่าวๆสักนิดนึงนะครับ เผื่อใครอยากจะทายคนไหนนะครับ คุณพิงกี้นะครับใช้ตัวชนเป็นโดรอนโจนะครับตัวทำ damage สุดโหดธาตุไม้เป็นตัวของไทกานะครับอันนี้ผมไม่ได้บังคับนะว่าจะต้องใช้น้ำไม้และไฟอย่างละตัวนะครับจะเลือกไงก็ได้เพียงแต่ว่าผมใช้ธาตุครบนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยคนที่เข้ามาเล่นเนี่ยเขาก็เลยจะ คัดธาตุครบเหมือนกันเพื่อไม่ให้แบบ เหมือนมีการได้เปรียบเสียเปรียบนะครับ แล้วก็ไปวัดกันไปนะ ซึ่งช่วงต้นสัปดาห์ที่ผมจัดแข่งเนี่ยมันก็จะมีนะบางทีเจอบอทโหดครับบางทีเจอบอทกลางๆบางทีเจอบอทง่ายนะครับผมก็เลยบอกว่ากิจกรรมนี้มันมีความสนุก เดี๋ยวให้ดูท่านต่อไปแล้วกันครับ กิจกรรมนี้บอกเลยว่ามีความสนุกเนี่ยผมจัด4ตัวเนี่ยทั้งสัปดาห์เลยนะครับผ่านมาตั้งแต่ต้นเดือนเนี่ยที่จัดแข่งนะแล้วก็มีคนเข้ามาแพ้นะครับคือใช้เต็มทีมนะครับคนต่อมาที่ชนะนะครับ คุณต้นซ่านะครับอันนี้ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวให้ดูกันสักนิดนึงนะครับว่าเขาใช้ตัวอะไรบ้างนะครับคือเนื่องจากว่าพอใช้ Ranger 3ตัวโอ้นี่ทีมเดียวกันเลยนะคือพอใช้ Ranger 3ตัวนะครับ มันก็เลยอาจจะต้องมีเรื่องของการพลิกล็อกเกิดขึ้นได้อยู่เหมือนกันนะเพราะว่าถ้าเกิดเล่นกันเป็นทีมเนี่ยคนที่แบบตัวเทพเยอะมากครับเกียร์เทพเยอะมากเนี่ยมันก็จะแบบเอาชนะบอทกันง่ายๆนะแต่นี้ผมใช้เป็น3 vs 4 คือเรียกได้ว่าถ้ามันแบบเจอบอทโหดจริงๆเนี่ยก็เรียกได้ว่าพลิกล็อกกันลำบากนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเจอบอทโหดเจออะไรอย่างเงี้ยผมว่ามีพลิกกันง่ายๆเลยนะนี่เห็นไหมตั้งรับเนี่ยผมจัด4ตัวมาตลอดครับมีนะครับ เดี๋ยวมาดูคนที่ เข้ารอบนะครับKG11 นะครับคุณติตินะครับ เดี๋ยวให้ดู Ranger นิดนึงนะ ว่าคุณติติใช้ Ranger ตัวอะไรนะครับ โอ้โหใช้เซรอสนะ เซรอสนี่ก็เก่งอยู่เหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าเซรอสเนี่ยเขาออก skill buff เยอะไปนิดนึงคือมันต่างจากไทกะตรงที่ว่าไทกะมันเป็น damage 2 skill นะครับ ก็ประมาณนี้ใครรู้จักใครชอบกันเป็นส่วนตัวนะครับก็เตรียมทายผลรอบหน้านะต้องเป็นรอบ8คนนะครับ รอบนี้ให้มาดูกันคร่าวๆนะครับ คุณสุริยานะครับอันนี้ก็เข้ารอบนะ ซึ่งรอบ8คนเนี่ยผมจะให้เข้ามาตีกันเองนะครับไม่ใช่มาตีกับผมนะคือเดิมเนี่ยผมให้มาตีกับผมเพราะว่า จะได้แบบว่าคัดดูกันง่ายๆนะครับว่าแบบเขาใช้ตัวอะไรบ้างนะครับผมก็จะเห็น replay นะครับแต่รอบ8คนเนี่ยจำนวนคนจะเหลือน้อยละผมก็จะให้ผู้เข้าแข่งขันเนี่ยส่ง replay เข้ามาทั้ง2ฝั่งนะครับเดี๋ยวผมจะจับฉลากนะครับเดี๋ยวดูนะจับสลากนะสลาก ต้องใช้คำว่าสลากนะครับ นี่คุณสุริยาก็ชนะนะครับให้ดูกันคร่าวๆนะเดี๋ยวค่อยรีวิวกันเต็มๆนะครับรอบนี้เดี๋ยวให้ดูกันว่า15คนที่ชนะมาแล้วเนี่ยมีใครบ้าง แก๊ง KG นี่มาหลายคนนะคือบอกเลยนะครับว่าใครที่ติดตามอยู่เนี่ยจะเห็นเลยนะครับว่ามาจากทั้งฝั่งสมาชิกช่องนะครับแล้วก็มีเทพๆนะครับที่มาจากฝั่งที่ไม่ใช่สมาชิกด้วยนะ เรียกได้ว่าดวงดีครับแล้วก็เป็นตัวเทพด้วยนะคือบอกเลยว่ารายการนี้นะครับออกได้ทั้งสองฝั่งเลยนะจะออกฝั่งสมาชิกก็ได้นะครับออกฝั่งที่ไม่ใช่สมาชิกก็ได้นะครับ มานี่ครับ KG13 นะครับใช้ประมาณนี้นะครับคือตัวชนหลักเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวโคราโบกันหมดอ่ะ ทั้งนั้นเลยนะครับ มีใครอีกอ่ะคุณบิ๊กนะครับคุณบิ๊ก โอ้โหเรนเจอร์และเกียร์นะครับถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวคุณบิ๊กใช้ตัวอะไรบ้างเมเรลดัสแน่นอนอ่ะ ตัวชนเนี่ยส่วนใหญ่ก็อย่างที่บอกครับรายการนี้ก็จะที่เห็นเยอะๆนะ ที่ใช้กันนะครับเมริโอดัสนะครับโดรอนโจส่วนใหญ่จะเป็นเมริโอดัสกันหมดเลยรายการนี้นะ นี่เลยครับส่วนผมใช้คิริวนะจริงๆคิริวมันได้เปรียบด้วยนะครับแต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งเห็นไหมว่าเขาใช้จระเข้นะครับมาจัดการกับคิริวของผมนะฉะนั้นเนี่ยใครที่ ถามว่าจระเข้ดีไหมพี่นะครับนี่รายการนี้ให้ดูกันชัดๆเลยนะครับ คุณศิรวิทย์นะครับ นี่เลยครับ รอบ8คนเดือดแน่นอนกติกาผมยังไม่ได้ตั้งนะแต่คิดไว้ในใจเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จะพยายามแข่งในช่วงที่บอทมันโหดสักนิดหนึ่งนะจะได้แบบว่า พลิกสถานการณ์ได้ค่อนข้างจะยากนะครับเนี่ยนะใช้ตัว Ranger ส่วนใหญ่จะเหมือนกันหมดนะครับตัวที่เก่งก็คือตัวที่เก่งนะ ต่อมาครับ คุณฟอร์ดนะครับ นี่ Ranger ประมาณนี้ Ranger มีไม่เยอะนะ คือด้วยความที่ว่าใช้3ตัวนะครับคือผมเห็นเลยว่าเฮ้ยถ้าเกิด3ตัวเนี่ยบางคนอาจจะมี Ranger ตัวเจ๋งๆแค่3ตัวนะครับแล้วก็ มีเกียร์นะครับพอจะใส่ได้แบบเกียร์เจ๋งๆเนี่ยใส่ได้3ตัวก็จะร่วมสนุกกันได้เลยนะ จะได้แบบไม่ได้ถึงขั้นเอื้อประโยชน์ให้คนที่แบบตัวเทพมากเพราะว่ารอบลึกๆผมก็จะยังให้เล่นด้วยจำนวนตัวที่น้อยอยู่ดีนะครับคือจะยืนพื้นที่3ตัวนะส่วนเกมตั้งรับนี่เดี๋ยวเห็นกันแน่นอนนะ คนนี้ทั้งตัวทั้งเกียร์ค่อนข้างจะใช้ได้นะครับคุณแตงโมนะครับเห็นไหม ส่วนใหญ่ก็จะใช้ธาตุไม้เป็นเมเรียดัสนะครับตัวชน stun นะครับแล้วก็ damage สะสมนะครับนี่จระเข้นะครับ ส่วนธาตุไฟนี่ก็คละเคล้ากันไปนะบางคนไม่ใช้จระเข้ก็อาจจะใช้เป็น แคลริสนะครับตัวป่วน ผมไม่บอกข้อดีแล้วกันนะ เพราะว่าผมเห็นเนี่ยนั่งดู replay ทุกวันนะครับคุณวัดนะครับ นี่ครับเป็นผู้เล่นระดับตำนานเลย นี่มาจากกิวลุงยุทธนะครับดูแล้วกันนะ แต่คุณวัดนี่บอกเลยนะครับคือด้วยความที่ว่าคุณวัดเนี่ยเล่นอยู่บนตำนานแล้วก็ต้องการที่จะอยู่บนตำนานตลอดนะครับฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยจะไม่มีการปรับเกียร์มาใส่แบบตัวเจ๋งๆที่สุด เขาต้องการเลือกตัวนะครับ คือดาวินชีบอกเลยว่าบทมันจะโหดนะโอ้โหมันก๊อปปี้ยับเลยนะครับ ดาวินชีนี่แบบว่าโหดมากซึ่งผมไม่ได้จำกัด Ranger นะคือจะใช้ตัวอะไรก็ได้นะครับห้ามแค่แสงมืดนะครับแล้วก็ตัวบินนะ เอาใจช่วยครับคุณวัดนะครับ ขอให้ไม่เจอบอทโหดนะครับ คนที่เข้ารอบมาอีกหนึ่งคนนะครับ KG05 นะครับโอ้โหนี่ก็ Master 1นะครับโอ้ Ranger และเกียร์นะครับก็ถือว่า โหดเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็เข้ารอบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวชนครับเมเรียดัสใครเปิดไม่ได้ก็เสียใจด้วยนะมันไม่มาอีกแล้วนะครับ มันไม่มาอีกแล้วนะครับ collabo เนี่ยโอกาสที่จะมาซ้ำมีน้อยมากๆนะครับ คือ plan เนี่ยบอกเลยว่าจะมีแต่ collabo ใหม่ๆเข้ามานะครับย้อนหลังนี่ก็ไม่แน่นะอาจจะเห็นได้ในปีหน้านะครับ อันนี้เดี๋ยวรอติดตามกันดูอีกทีนึงนะ ให้ดูกันคร่าวๆนะครับว่าแต่ละคนเนี่ย เจ๋งขนาดไหนคนเข้ารอบมาอีกหนึ่ง คนนะครับคุณซูมนะครับนี่ Ranger กับเกียร์ก็ ประมาณนี้ สำหรับคนที่แบบว่า ผ่านเข้ารอบแรกๆมานะครับ Ranger และเกียร์ไม่ไหวเลยครับก็รอลุ้นในโอกาสหน้าๆนะเพราะว่า คือเกมเปิดมา6ปีกว่าแล้วนะผมจัดกิจกรรมนี้เพราะเห็นว่าคนต้องมีตัวดีๆกันแล้วนะครับแล้วก็รอบนี้เนี่ยตัวที่นำมาแข่งกันนี่ก็ max กันหมดเลยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัว collabo นะ Ranger ที่เปิดได้อยู่ก็จะเป็นแค่จระเข้นะครับถ้าที่ดูเนี่ยมีจระเข้ตัวเดียวนะ อันนี้ครับคุณ MCTP นะครับ ใช้ตัวอะไร ดาวินชีครับ มีทีมที่ใช้ดาวินชีใช้แล้วเข้ารอบก็มีใช้แล้วตกรอบก็มีนะเพราะว่าถ้าเกิดดาวินชีมัน โดนฆ่าแล้วก๊อปปี้ไม่ได้นี่ก็ จบอยู่เหมือนกันนะครับซึ่งผมใช้หน้าไม้นะ ในการทำ damage ของธาตุไม้พอดีเลย โอเคจะหมดหรือยัง อ่ะยังครับเหลืออีกอ่ะคุณติติให้ดูไปแล้วนะเหลือ2ท่านสุดท้ายนะครับคุณตะวันครับอันนี้ก็ถือว่า เป็นตัวเต็งอีกหนึ่งท่านนะครับดูตัวครับดูเกียร์แล้วกันนะ โอ้โหอิจฉาดีจริงโหดมากนะครับ ถ้าเกิดอัพเวลไปถึงระดับตำนานนี่จะแจ่มมากนะครับ ตัวชนตอนนี้เห็นเป็นเมลิโอดัสค่อนข้างจะเยอะนะครับเมลิโอดัสเนี่ยก็มัน stun โดนหมดทุกธาตุอะตอนเนี้ยคือใช้ธาตุอะไรพี่มัน stun หมดเลยอะ เพียงแต่ว่าเขาฆ่าคิริวไม่ได้นะครับเขาก็เลยต้องนำจระเข้นะครับส่วนใหญ่จระเข้นำเป็นธาตุน้ำมาใช้นะ คนนี้ก็น่าจับตามองอีกหนึ่งท่านนะครับสุดท้ายครับ วิตโตริโอครับทั้งหมดชนะมา15คนแล้วนะครับอันนี้ก็อยู่ที่ Master 1โอ้โหนี่ทาง combo ตัดแรกมาเพียบเลยทีเดียวดูตัวดูเกียร์นะ ตามที่บอกนะครับว่า เดี๋ยวรอบ8คนสุดท้ายเนี่ยผมจะจับสลากนะครับจะดูว่าผมจะอัดคลิปมาให้ดูหรืออะไรยังไงนะครับคือบอกเลยว่าโปร่งใสหมดทุกอย่างแน่นอนนะสปอนเซอร์เงินเข้านี่แจ้งหมดเลยนะครับว่าเงินเข้ามาทั้งหมดเท่าไหร่นะครับจะไปแจกในส่วนไหนบ้างนะครับถ้าสปอนเซอร์ request มาว่าอยากจะไปแจกที่ตรงนี้นะครับอย่างเช่นคุณพี่เป้นะครับพี่เป้เขาเนี่ย request ว่าจะแจกในฝั่งผู้เข้าแข่งขันนะครับผมก็ใส่ไปเลยครับส่วนอีก2ท่านเนี่ยก็บอกว่าให้จัดแจงกันนะครับอีกท่านหนึ่งบอกว่า จะลงครับ 1,500ครับในส่วนของไทยผลนะซึ่งไทยผลเดิมเนี่ยผมจะลง300อยู่แล้วนะครับเขาลงมาอีก 1,500 เป็น 1,800 แล้วก็แบ่งจากสปอนเซอร์อีกท่านหนึ่ง200เป็น 2,000 นะ คือทุกอย่างแจกหมดครับ บอกเลยนะครับว่าการแข่งขันนะครับโปร่งใสแน่นอนเพราะว่าทุกคนจะต้องที่ชนะเนี่ยจะต้องอัดคลิปหน้าจอส่งมาให้ดูทั้งหมดนะครับแล้วก็คนที่อยู่ในกลุ่มทั้งหมดเนี่ยก็จะได้เห็นนะครับว่า replay ของเขาเนี่ยเป็นยังไงมีความผิดปกติมากมายนะครับทุกคนจะร่วมกันดูนะครับฉะนั้นเนี่ยบอกเลยว่าความโปร่งใสสูงมากยิ่งรอบ8คนผมบอกเลยว่าน่าจะจัดหนักจัดเต็มนะครับ ว่าใครเล่นจริงจังขนาดไหนนะครับใครของแท้ใครของเทียมนะครับก็รู้ได้เลยนะครับโอเควันนี้ก็มารีวิวกันประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรม TK Ranger Tournament นะครับใครที่ตกรอบไปแล้วไม่ได้เล่นนะครับก็เราลุ้นรอบทายผลแชมป์ก็ได้นะครับเดี๋ยวบทสรุป8คนสุดท้ายเนี่ยมารีวิวให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็จะเริ่มเปิดทายผลนะ เปิดทายผลแชมป์ในรอบ 8 คนสุดท้ายนะว่าใครกันจะได้เป็นแชมป์รายการของ TK Ranger ทัวร์นาเมนต์นะครับรางวัลนี่ 2,000 บาทนะ 20 คนนะครับคนละ 100 บาทนะครับส่วนฝั่งแข่งขันนี่รวม 3,000 บาทแล้วนะครับยังไม่รู้นะว่าจะมีสปอนเซอร์มาอีกหรือเปล่านะครับรอติดตามดูด้วยกันนะโอเควันนี้มารีวิวกันประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ